สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะคะ ในคลิปนี้นะคะทุกท่านมีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะ แปลงนี้นะคะฟรีดาวน์ค่ะ ราคาเพียง 990,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถทำเรื่องกู้ได้เกินด้วยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 นิดๆเท่านั้นนะคะทุกท่าน มีรถสองแถวผ่านหน้าหมู่บ้านด้วยนะคะ สะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนัดบ้านกลางนะคะ ร้านค้ามากมายเลยนะคะทุกท่าน พิกัดหมู่บ้าน ศุภฤกษ์นะคะ หรือว่าบ้านกลาง ตำบลทุ่งตำเสา จังหวัดสงขลา ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ มีขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์ และ 1 ที่จอดรถนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้ตลาดนัดบ้านกลางนะคะ อยู่ใกล้โรงพักบ้านกลาง เลยสี่แยกควนลังมาประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน ปลอดภัยแน่ๆนะคะ อยู่ใกล้โรงพักนะคะทุกท่าน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ 990,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ เดินเรื่องเดินเอกสารยื่นกู้ธนาคารให้ฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับค่าจองนั้น 5,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมพื้นที่จริงได้ประกอบการตัดสินใจนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน มีทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะ ลองคลิกเข้าไปรับชมกันดูนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ